พ,พี่น้องตันยำโสบรรยากาศบางลำเคียวนั่นเองพี่น้องเคยเห็นแต่ในติกติกในเฟซก็เนาะ คือสถานที่วางน้ำเขียวเนอะตู้ปเขาเอาไว้เทนะิรเนเขายกไวเทิรนเพราะว่านำเสร็แล้วนี่ฝนตกเราจะนำใ่ญนะ่เนอะเขาก็ได้ยกไวเทิร์นไวเทิร์นไวเทน้าวเออนภาง,งามขนาดเท่าทุกคนตรงคือมันคล้ายๆกับอยู่ในประเทศจีนเนาะมันจะมี ราคาสูงสั้นอย่างเนี้ยที่บ้านบอบ,บมีแบบนี้เนาะเหมาะแก่การมาตั้งรีสอร์ตตั้งบ้านพักบริการแค่คนนักท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศเพราะว่ามันุษม์สมบูรณ์ไปด้วยรธรรมชาติอยวกจะใส่ความสมัครในการบริการดีโอ้โหรับรองมีเงินแน่นอนครับ น้ำเคียวที่ใส่สมบูรณ์ ภาพี่น้องทุกท่านชมน้ำตกนะครับก็คือน้ำตกที่อยู่เนื้อาวาังน้าเขียวนั่นเองพี่น้องมันอยู่ริมทาง จากวางน้ำเคียวขึ้นไปที่น้ำตกนี่ก็แบบประมาณโลหนึ่งพี่นอ้องกระบอกไก่เนาะแต่มันตกอยู่ริมทางยืนดูแบบโอ้โหสุดยอดบรรยากาศดีแล้วก็น้ำมันก็เย็นอายน้ำมันฟงใสแล้วก็แบบเฮ็ดได้วุ้สุเย็นสบายเหมาะแก่การอาบลินเนาะพี่น้นองแต่ห้า่อาบเพราะว่ามันจะเปียกเครื่องดิยืนเบิซืนซๆก็โอเคแล้วชื่นใจเนาะ เสี้ยที่เท่แบบน้ำตกมันบลใหญ่กว่านี้ถ้ามันใหญ่กว่านี้มันคือสิีงามกว่านี้ในน้ำตกน้อยน้อยนี่พี่น้องมีอยังอุดมสมบูรณ์แล้วก็มี ผู้พาพาไมทีเคี่ยวกระจีแล้วอากาศมันเย็นชุมชื้นพี่น้องทางก็แบบหน่อยๆประมาณนี้แหละ ออกจากหูพี่น้อออกจากรูบนบนู้นบนหน้าผานูา้นริมทางเลยครับทางจากลังน้ำเขียวก็ประมาณลูก,กว่าครับ หลังจากที่พาพี่น้องสมน้ำตกแล้วแล้วตอนนี้ก็คือกลับคืนเมืองนะพี่น้องเส้นทางก็ประมาณนี้แหละเส้นทางนี้ไปฮอดเสียงขวางคุณด้ขัวเอกลักษณ์ของเมืองไสรสมบบุตรขัวแบบปฐมประธาน คุณแล้วนำโบเขียวพี่น้องวางนำเขียวแต่นำคุณบ่มีบุญแล้วมาช่วงนี้กันด ช่วงสงการมาน่าจะแบบดีขนาดนัดกกอดเนาะ ของกินก็นมีลายอยู่ดอกอมันซอกสื่ออย่างสักอย่างมากินแล้วเนาะทุกคนเลื่อนตรงอยู่ตลาดเชา้าตลาดเลีย าศหนาวเย็นมีลมอยู่โชว์พี่น้องของกินอาหารการกินมีเพียกเลยพี่น้องอันนี้ก็คือตลาดไสสมบูรณ์นั่นเองพี่น้องมาเดินตลาดใดเนาะตอนแลงตอนเศร้าก็ได้ที่นี่ก็คือเป็นทั้งตลาดเศร้าแล้วก็ตลาดแลงมาจับจ่ายใส่สอยที่นี่ได้เนาะซื้อไปเฮ็ดกินเองก็ได้เลยว่าซื้อขอ้งสุกก็ได้เนาะพี่น้องโอ้กระหอกแหง้งซีนแหง้งซีงสัตปานี่อยากใดดิแต่มันแพง ซื่อกองกิในในนบ๊ะบ,บ่ไปข้างในมันมีเมนูยันนีเป็นเสียบ นีก็คือบรรยากาศยามราตรีนั่นเองพี่น้องที่เมืองอนุวงศ์แขวงไซสสมบรนั่นเองพี่น้องก็คือบรรยากาศเงียบสงบดีเหมาะในการพักผ่อนช่อนใจเมื่อใดเฮ็ดเวียกไม่เมื่อยมาพักมาเที่ยวใดเด้อพี่น้องที่เมืองอนุวงศ์แขวงไซสสมบูรณ์นี่นเองพี่น้องโ,โอ้พี่น้องมื้อนี้มีตลาดนัดนาะมาขายคองปากลายเลยก็คือมันจะเป็นคนเวทนาหมักมาขายคองในตลาดนัดต่ละเมืองต่ละแขวงในลนะ มาไขคลองแล้วก็ออยายไปมองนั้นมองนี่จะแบบนี้ครับฮอลักเมืองแขวงไ่สมบูรณ์อันนี้คือฮอหลักเมืองแขวงไสสมบูณ์พี่น้องก,ก็คือแต่ละเมืองแต่ละแขวงมันจะมีฮอลักเมืองฮอหลักบ้านเพี่น้องไวสักระบูชาให้ภายในบ้านภายในเมืองหรือว่าภายในแขวงนั้นๆให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข พี่น้องหลังจากที่มาพักวันยูนีกประมาณมาพักกันนี้สองคืนนะพี่น้องแล้วนี่ก็คือจะเดินทางกลับแล้วนะพี่น้องจะเดินทางกลับไปยังน,นครนนออีกันทระว่าคนฮอลตองเดินนาไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็คือชีวิตคือการเดินทางทุกอย่างเราก็ต้องเรียนรู้สอบหาประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆนะพี่น้องอยู่ที่เดิมๆ ใส่ของเดิมๆด้วยกินของเดิมๆมันก็าน่าเบื่ออันยังก็แบบมันก็ต้องรับปรุงแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เขาบ่เคยหู้มาก่อนเนาะพี่น้องบ้านพักเนาะพอได้อยากมาเที่ยวเขามาได้เด้อพี่น้องเนาะนานเนาะพอได้มีเวลาก็ได้บรรยากาศดีข้า,ง,างล่างนี่นคือน้ำน้ำจังเนาะพี่น้องน้ำจัก บรรยากาศดูสุดยอดโคตรเลยพาชมบรรยากาศที่เมืองอนุวงศ์แขวงชายจมู์นั่นเองพี่น้องฝนตกแบบอากาศดีขนาดเลยบรรยากาศโคตรดีเลยวันนี้ก็คือแม่น้ำจังเนาะพี่น้องมันจะ,ะไหลผ่านกลางเมืองเนาะเป็นเมืองที่เงียบสงบแล้วครับ ปัะสกะกรของแควางสรนางบูรณ์ยังบลายเหมือนกับแควงอื่นเพราะว่าเป็นแควงที่ตั้งใหม่เนาะพี่น้องเป็นน้ำบแ่บแม่นบ่แม่นน้ำเมืองเดี๋ยทุกคนมันเป็นแม่นมนะ้ำเนาะแล้วก็เขาทำกันเจือนตานกันเจือนซอกฟางซองฟากฟัง,ฟง,ฟงแม่นาง เงินผักใส่สมบูรณ์ก็ข,ขึ้นละแสนแสนสาวหรือว่าแสนกับสองหมื่นกรีบนั่นเองพี่น้องมันก็ราคาเดียวกันอยู่ในแขวงส่สมบูรณ์เนี่ย ่ะพี่นอ้อ,เอ,อ,ง,นะอนงเมื่อกับเมืองยังนครหลวงเวียงจันทร์เนาะพี่น้องก็คือรถออกประมาณสิบโมงตอนนี้ก็คือแปดโมงกว่าๆเนาะเป็นเมือ,องที่ยังอุดมสมบูรณ์โดยประชากรปา่าไม้เนาะที่ยังบุทึกทำลาย ให้น้องตุ๊กเขาไปส่ง สุดยอดอ่เมืองนี้บรรยากาศดีหลายดีขนาดพี่น้องหาใส่บยบได้แล้วแบบนี้เนะพี่น้องลาแล้วเด้อใส่สมบูรณ์ถ้ามีโอกาสสิมาเยี่ยมใหม่ถาม้าบได้มีโอกาสก็สิบบได้ามาแล้วพี่น้อง งองโมแขวงใสสมบูรณ์โอ้ตอนเช้าเนอากาศดีพี่น้องฝนย่อยมาตลอดเลยดีที่มันบปตกแหงตกแหงนี่ต้นตัวเปียกหมดแล้วบริเวเตรียมเี่ยังมาจากอย่างเสื้อฝนเลยยังบ่มีก็คือมุ่งหน้าไปสู่บคอสอนั่นเองจะต่อรถตู้ไปยงนะงังนครโนวิจันทร์มพี่น้องไปเด้อดกลับที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็คือเดี๋ยวจะเอาเดินทางไปยงนะงังนครโนวิจันทร์พี่น้อง คือรถที่ไซสซุมบณ์เนาะเบสซานก็มีหน่วยบมบบ่ค่อยลายดอกฝนตกหน,นักนีก็ได้พูนพี่น้องอยูเทิงนเนเป็นพัลวลนแบบยาวเหยียดเลยกว้างขวาง,วางในลาวมันจะมีซองทีเนาะที่ไซสซุมบุ์แล้วก็ที่เสียงขวางเสียงขวางมันก็มีพัลวลนที่ทงอหหินเนาะเพราะว่ามันอาจจะเกิดจาก ระเบิดเนาะทำลายระเบิดช่วงสงครามเมกาในลาวในเมื่อก่อนพี่น้องมันจะทุกหนักขนาดที่ไซจส,สมบณ์แล้วก็เสียงขวางนี่เองพี่น้องปรับกลับจากไซจส,สมบณ์ก็เจอน้องคนหนึ่งเนาะมาจากคอตมององมาคนเดียวครับก็ไปเที่ยวไซจสมบณ์เหมือนกันแล้วก็รับไปทรงน้องขึ้นรถใค้เดินทางสุดดีครับคร,ครับบายที่น้องเขาไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีบ๊อบก็แบบ ไปช่วยหารถให้แล้วก็ตอราคารถให้น้องเขาครับแล้วก็ส่งน้องขึ้นรถสามลอน้องจะไปพักที่นครวิจันทร์แล้วก็พรุ่งนี้เช้าจะขึ้นไปยังลงพบางขี่รถไฟไปนะครับแล้วก็เที่ยวลพบางแล้วน้องก็จะไปที่เวียดนามต่อครับสุดท้ายนี้ขอให้ทรพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคไข้ไพเจ็บนะครับกราบขอบพระคุณมากๆครับผมสาหรับทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามทุกๆคอมเมนต์จากพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบใจหล,ลายๆสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย